เอาน้องว่าอะไรนะเมื่อกี้
ข้าข้าวต้มไข่มุก
นั่นนะข้าวเอามากินสิ
ข้าวไข่ไม่มุก
หืม
ข้าวไข่ไข่มุก
ข้าวอะไรไข่มุกอ่ะ ใครใครดาวข้าวให้กิน
บะ
ฮะ
บะ
ใครทำนะ ว้าวไหนดูดูอะไรในจะในนั้น
เออ
ว้าวน่ากินมากมันคืออะไร
ข้าวข้าว
กินข้าวกับไข่ต้ม แล้วกะละมังน้ำพริกเผาวางข้างหน้า
ใช่
ดมน้ำพริกเผาไปใช่ไหม
ใช่
น้องกินได้ไหมน้ำพริกเผาอะ
ยังไม่ได้
ใช่ไหมยังไม่ได้อะ
ก็มันยังเป็นเด็ก
อ้าวนันยังเป็นเด็กอยู่อ่ะ กินข้าวต้มกินข้าวกับไข่ต้ม
เรียนข้าวกับไก่ต้ม
แล้วก็ดมน้ำพริกเผา
กินเหมือนพริกเลย
หอมไหม
หอม
หอมน่ากินไหม
น่ากิน
ได้ไหมน้องไม่กินอ่ะ
ก็เดี๋ยวเผ็ดไง
ยังไงนะ
ก็เดี๋ยวเผ็ดนะ
แล้วมานั่งกินหน้าน้ำพริกเผาทำไมล่ะ มานั่งกินหน้ากะละมังน้ำพริกเผาทำไม
ก็อยากก็อยากถ่ายรูป
ก็อยากถ่ายรูปอ๋อ อ๋ออยากทำรีวิวให้มะ
ใช่
มะจะแพ็คน้ำพริกเผาเนี่ยน้องมากินข้าวเป็นเพื่อน จะมาทำรีวิวให้ว่างั้น
ใช่ใช่ไหม
ว้าวน้ำพริกเผาหวานหวาน เผ็ดน้อยๆไว้ทาขนมปัง
ใช่ ให้ให้ให้คุณพ่อแม่กิน
<laughs> เอาให้คุณพ่อคุณแม่กิน
และเด็กกินกินขนมปัง กับ
กับอะไร
สีขาวๆอ่ะ
กับนม
ใช่
อ๋อเด็กกินขนมปังกับนมกับสีขาวๆกับนมและให้คุณพ่อคุณแม่กินขนมปังกับ น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาไง
น้ำพริกเผาอร่อยไหม บอกหน่อยสิบอกเพื่อนๆหน่อยน้ำพริกเผามาอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแน่
นี่
ๆว้าว
ไข่มีไข่แดง
ว้าวน้ำพริกเผาขนมปังนะครับน้องอัฟนานขายนะครับ
ไข่ขาว
ใช่ไหมลูก
ครับมะ
ครับมะหิวข้าวด้วยอ่ะพ่อค้า ไหนพ่อค้าหันหน้ามาหน่อยดิ